Mazda 3 สี Platinum Cross นะคะ ปี 2022 นะคะ Piano Black พลาสติกด้านในนะคะ เรายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ตัวนี้พลาสติกยังอยู่ครบนะคะ ด้านบนนะคะก็คือ ขาวจั๊วเลยนะคะ แบบ ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะคะ ใหม่มาก 734 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ test สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ test drive ไปนะคะ ตัวนี้รถของเรายังไม่ได้รับการจดทะเบียน ในการจดทะเบียนนั้นก็จะเป็นชื่อลูกค้านะคะ เป็นท่านแรกนะคะ จะไม่เหมือนกับในกรณีที่เราซื้อรถมือสองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงรถสวยหน้าสอยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมพ์จะพามาดูรถ Test Drive Mazda 3 รุ่นท็อปนะคะ ปีใหม่ล่าสุดเลย 2022 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Mazda 3 สี Platinum Cross นะคะ ปี 2022 นะคะ ตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มมาก ลูกค้าจะได้ทั้งลำโพง Bose เตือนออกนอกเลน ดึงกลับเข้าเลนนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า กล้อง 360 องศารอบคันนะคะ กล้องชัดมากๆ ตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพามาดูรถรอบคันกันก่อนนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า มีกล้องรอบคันนะคะ รวมถึงระบบช่วยเบรกนะคะ อัตโนมัติ เตือนออกนอกเลน ดึงกลับเข้าเลนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีออปชันตัวนี้เฉพาะรุ่นท็อปเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปก็คือจะได้ออปชันจัดเต็มมาก แถมยังได้ส่วนลดอีกนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษ ตัวนี้แอบกระซิบเลยนะคะว่าเลขไมล์ก็คือน้อยมากหลักร้อยเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็คือใหม่มาก ไม่ได้จริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ test เลยนะคะคันนี้เลขไมล์ก็เลยแบบ แค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปี 2022 นะคะ เป็นปียาง 2022 เลย นี่นะคะ อันนี้แบบถ้าลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือสังเกตง่ายๆนะคะ ในปีถ้าเป็น Mazda 3 ปี 2022 เนี่ยดูข้างนอกเลยก็เป็นสีนะคะ Platinum Cross นะคะ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยยังได้ออปชันนะคะ ตัว Sunroof เข้ามาอีกด้วยนะคะ ถ้าเป็น Model Year 2022 เดี๋ยวทีนี้พิมจะพามาดูภายในกันนะคะ ว่าใหม่กริบขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูด้านในกันเลย นี่ ตัวนี้นะคะ ตรง piano black พลาสติกด้านในนะคะ เรายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ตัวนี้พลาสติกยังอยู่ครบนะคะ รวมถึง พลาสติกที่หุ้มตัว ที่บังแดด ทั้งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย ตัวด้านบนนะคะก็คือ ขาวจั๊วเลยนะคะ แบบ ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะคะ ใหม่มาก แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวซันรูฟไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะติดเขานิดนึงนะคะ <laughs> พอดีใส่เขามา <laughs> ช่วงนี้ติดเขาค่ะ เพราะว่าแบบมีเขานะคะ ด้านในนะคะ เบาะกริบมาก ใหม่มาก ดูนะคะ จากตัวเบาะนะคะ อันนี้แทบ
คันนี้ปรับไฟฟ้าด้วยใช่ไหม
เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ 10 ทิศทางค่ะ ตัวนี้สามารถปรับได้ 10 ทิศทางเลย แล้วก็มาพร้อมกับ Memory Seat นะคะ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ยังมีออปชันเพิ่มเติมตัว Welcome Seat นะคะ จะช่วยให้ลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในกรณีที่เรากดปลดล็อกจากตัวกุญแจ เบาะก็จะเคลื่อนมาเป็นตำแหน่งที่ลูกค้าเซตไว้เลยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆค่ะ คันนี้ได้ Mazda Radar Cruise Control นะคะ ตัวนี้จะเป็นอยู่ที่พวงมาลัยเลย ก็คือจะเป็น Cruise Control ที่สามารถตั้งค่าความเร็วคงที่อัตโนมัติ และเลือกเส้นกะระยะจากรถคันด้านหน้าได้นะคะ และตัวนี้ยังมาพร้อมกับ CTS ที่ช่วย เพิ่มออปชันของ Mazda Radar Cruise Control เข้าไปอีกด้วยนะคะทำให้ลูกค้าสะดวกสบายขับรถปลอดภัยลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ได้อีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าสายสปอร์ตนะคะ หรือว่าชอบ Mazda 3 อยู่แล้วนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยค่ะ คันนี้คุ้มมากๆค่ะ เดี๋ยวพามาดู ด้านในรถกันนะคะ แล้วก็ตัวเลขไมล์นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ที่บอกไปต้นคลิปก็คือหลักร้อยเท่านั้นนะคะ ตัวนี้หลักร้อยจริงๆ 734 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ test ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมาก ได้ทั้งส่วนลดนะคะ แล้วก็รถใหม่นะคะลูกค้าสอบถามพิมพ์มาว่าพี่ได้เป็นรถใหม่เลยใช่ไหมจดทะเบียนยังไม่เคยจดทะเบียนใช่ไหมสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ test drive ไปนะคะ ตัวนี้รถของเรายังไม่ได้รับการจดทะเบียน ในการจดทะเบียนนั้นก็จะเป็นชื่อลูกค้านะคะ เป็นท่านแรกนะคะ จะไม่เหมือนกับในกรณีที่เราซื้อรถมือสองนะคะ แล้วก็เป็นรถป้ายแดงนะคะ เหมือนเราออกรถใหม่เลย แต่ว่าแค่เป็นตัวรถ test drive นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับตัวส่วนลดนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่าก็คุ้มค่าเลยเพราะว่าลูกค้าได้รถปีโมเดล 2022 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะแบบ โหหนังใหม่มาก แบบว่า ไม่มี เหมือนไม่มีคนนั่งเลยค่ะตัวนี้นะคะกริป
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มา test ก็ส่วนใหญ่นั่งแต่ข้างหน้าเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะแบบนั่งด้านหน้าอย่างเงี้ยนะคะแบบมา test drive รถนะคะแล้วก็ลูกค้าที่เคย test drive ตัว Mazda 3 นะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารถขับดีมากค่ะแล้วก็อัตราเร่งนี่คือแบบว่าหลังติดเบาะเลยค่ะเวลาแบบเหยียบคันเร่งทีนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะหรือที่พักแขนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะในส่วนของ Mazda 3 ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดมีเด็กนะคะก็สามารถใส่ตัวคาร์ซีทนะคะให้คุณลูกของคุณลูกค้าได้อีกด้วยนะคะจะมีให้2ตำแหน่งด้านหลังเลยทั้งด้านฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ส่วนสำหรับด้านหลังนะคะตัวนี้เป็นตัวซีดานที่เก็บ ของนะคะด้านหลังก็จะแบบ กว้างมากเก็บของได้แบบ จุๆเลย นะคะ นี่นะคะตัวนี้นะคะ อันนี้ลึกจริงๆลึกมากๆ นี่นะคะแล้วก็เบาะของเรานะคะยังสามารถพับได้อีกด้วยนะคะ แยกพับเป็นแบบ 60-40 นะคะ
นี่พี่เห็นสติกเกอร์หนึ่ง
นี่สติกเกอร์นี่ก็คือสำคัญเลยอันนี้เป็นปีที่ผลิตรถนะคะเนี่ยเพิ่งผลิตเลยเดือน
นี่
3 2022 บอกเลยว่ารถใหม่มากที่บอกไปต้นคลิปว่ารถใหม่ก็คือใหม่จริงๆนี้มีหลักฐานเลยว่าของปีนี้นะคะ
สำหรับราคาที่ลูกค้าอยากรู้
สำหรับราคาที่ลูกค้าอยากรู้นะคะตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจซื้อเงินสดนะคะเราลดให้จุกๆไปเลย 160,000 บาทค่ะฟังไม่ผิดนะคะ 160,000 บาทแล้วก็ยังมีออปชั่นเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าแล้วถ้าพี่ไม่ซื้อเงินสดพี่อยากดาวแบบน้อยๆได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้พิมพ์ก็จัดให้นะคะดาวเพียง 29,000 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวลูกค้าท่านใดหรือว่าแล้วถ้าพี่อยากแบบผ่อนสบายๆไม่เกินหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมอันนี้พิมพ์ก็จัดให้นะคะผ่อนเพียง 9,941 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะตัวรถ Test Drive Mazda 3 ตัวนี้นะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะหรือจะเป็นเพจสีสาวนะคะ Mazda Lady หรือจะทักพิมพ์หรือโทรหาพิมพ์ ได้ที่ Line ID sunapapim ได้เลยนะคะหรือจะเป็นเบอร์โทร 095607924 ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ